สวัสดีครับ ครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องชาติ Unbox Channel นะครับ ครับ วันนี้ผมจะมาแกะห่อเหมือนเดิมครับ ของวันที่ 11 เดือน 11 มาถึงแล้วนะครับผมเป็นของราคา 1 บาทครับ จาก แอป Shopee Pay ไอ Shopee นะครับ จ่ายผ่าน Shopee Pay ครับผม <laughs> ครับ มาดูชิ้นแรกกันก่อนดีกว่าครับ นี่ครับ เป็นห่อมานะครับ มาดูกันเดี๋ยวผมจะมาเอาผ่าห่อดูนะครับว่ามันคืออะไรนะฮะ แป๊บนึงนะครับ ไฟไปดวงเทียนละ นะครับ ของชิ้นแรกก็เป็นซองกระดาษนะฮะ อ๋อเป็นกระดาษ A4 ครับ กระดาษ A4 ของเด็กน้อย เอาไว้ทำรายงานได้ครับกระดาษ A4 เดี๋ยวผมจะแกะ ห่อมันอย่างดีมากฮะร้านเนี่ยห่อดีมากเลย กระดาษไม่มียับเลยนะฮะ กระดาษไม่มียับเลย แล้วก็ห่อดีมากจริง ห่อบับเบิ้ลมาอย่างนี้เลยนะพอดีกับตัวกระดาษไม่ได้อันนี้เลย ไม่ได้ยัดกระดาษมาให้กระดาษเสียหายนะฮะ โอ้ดีมากเลยฮะดีมากเลย ครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวแกะก่อนนะครับ โอเค นี่ครับ กระดาษ A4 นะครับ จะเป็นเส้นอย่างนี้นะฮะกระดาษ A4 พร้อมเส้นนี่ครับมีทั้งหมด3ชุดนะครับ3ชุดชุดหนึ่งก็มี40แผ่น60กรัมครับพร้อมเส้นแบบนี้เลย3ชุดก็3บาทนะฮะส่งฟรีนะครับอย่าลืมกดโค้ดส่งฟรี A4 เอาไว้ให้เด็กเขียนรายงานได้ฮะเขียนรายงานหรือว่าไอ้วาดรูปเล่น ก็ได้หมดเลยนะฮะตรงนี้ <laughs> ขออนุญาตทิ้งครับหนึ่งนะฮะ โอเคมาดูชิ้นต่อไปดีกว่าครับ ชิ้นต่อไปเป็นซองนะฮะ ซอง แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูซองกัน ครับ อ๋ออันนี้เป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จของRealme ขายในราคา1บาทนะครับแต่เขาบอกว่าของแท้นะแต่ว่าผมเองผมก็ไม่แน่ใจว่ามันแท้หรือเปล่าผมเคยใช้ไม่กี่แบบเคยใช้หลายรอบแล้วคือใช้ไม่กี่ครั้งอะฮะมันก็พังแล้วนะฮะแบบหมายถึงบางครั้งเรา จังแบบ ชาร์จแล้วก็ ชาร์จเข้าบ้างไม่เข้าบ้างใช่ไหมหนู ชาร์จเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะฮะแต่ก็บาทเดียวนะตามราคานะครับผมบาทเดียวก็มีให้เลือกทั้งสองขนาดเลยนะฮะก็มีทั้ง Type A แล้วก็ Type C ก็ คนไหนใช้รุ่นไหนก็สามารถเลือกใช้ได้นะฮะผม นี่กล่องปกติเขาจะประกอบแล้วก็ใส่กล่องมาให้นะครับ ประกอบกล่องpower bank นี่ฮะจะประกอบนี้ฮะ แล้วก็ยัดใส่ กล่องมัน ผมว่าเข้าใจนะครับเพราะว่าของนำเข้ามาจากจีนนะส่วนใหญ่มันจะแยกของแยกกล่องไม่งั้นมันก็จะเป็นต้นทุนในการส่งเขาอะนะฮะถ้าเกิดว่ามันเอาของแพ็คใส่กล่องมาแล้วก็ใส่กล่องอีกทีนึง ตู้มันแยกของแยกกล่องกล่องก็ส่วนกล่องของก็ส่วนของมันก็ได้ประหยัดต้นทุนมากกว่า
จากร้านอะไรอ่ะ
สายชาร์จนี้จากร้าน ชินกา กัดเจนนะฮะ คินกัดเจ็ต คิงแกเจ็ตนะฮะ ชินนะชินคินแกเจ็ตอยู่ที่นนทบุรีนะครับผม โดนฝนนิดหน่อยฮะก็เลยเละเลยนะฮะหน้าซองนี่ฮะ ผมประกอบกล่องให้ดูไง ผมก็เลยแบบ ช้าหน่อยนะแป๊บนึงฮะ คือจริงๆอะมันต้องใส่กล่องแบบนี้นะหนู อยากให้ผู้ช่วยประกอบให้ครับ <laughs> ครับผม มาดูของชิ้นต่อไปดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลา นี่ของชิ้นต่อไปเป็นนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับเป็นนี้นะครับนี่หน้าตามันจะเป็นนี้เลย
ออกไปห่างมันไม่เห็นเออ
นี่ครับ หน้าตาของกล่องมันจะเป็นนี้คือปกติร้านเขาจะประกอบให้แต่งวดนี้สงสัยคงรีบเพราะว่าเป็นช่วง ที่เขาจัดโปรแล้วมันแบบเขาต้อง เขาเรียกออเดอร์มันเยอะ ผมเห็นเป็นหมื่นๆชิ้นนะครับในคืนนั้นน่ะก็คือเขาอาจจะรีบไม่มีเวลาแพ็คให้แต่ไม่เป็นไรครับไม่ได้โกรธนะฮะขอบคุณครับ อ่ะมาดูต่อครับ เพราะไงเราก็ใช้อยู่แล้วเราซื้อมาเราก็ใช้อยู่แล้วนะฮะ นี่ครับของชิ้นต่อไป โอ้โห ซองเหนียวมากฮะ นี่อ๋ออันนี้เป็นอะไรวะ อะไร อะไรฮะเพื่อนๆรู้ช่วยบอกทีนะเนี่ย อะไรฮะเนี่ย งง ภาษาอังกฤษล้วนๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมแกะดูข้างในก่อนนะฮะ เอามันได้มา2ชิ้นคือผมงงเลยอะ อะไรมันหนู
เหมือนลิปหรือเปล่า
เหมือนลิฟต์นะฮะ เปิดไงอะ เปิดแกะได้ปะ
แกเลย
อ๋อลิฟต์ครับ ลิฟต์รูป
ลิปมัน
ลิฟต์มันสีส้ม ลิฟต์มันสีส้มสองผมน่าจะส่งมา ผมน่าจะสั่งมา2สีแต่กลิ่นหอมอยู่ครับ
ทาเลย
ทางไง
ทาปากเลย
ทำให้เป็น
ทาเลย ทาปากล่าง พอ ความรู้สึกเป็นไง
ดีครับ
มันออกสีนิดนึง
ครับดีออกสีนิดนึงนะฮะ โอ้โห ลิปติดปาก <laughs> ครับผม ดีฮะใช้ดีครับรู้สึกมีกลิ่นนะฮะ มีกลิ่นออกแบบกลิ่นส้มปะหนูดมออกคล้ายๆกลิ่นส้มนะฮะ กลิ่นส้มไหม
ส้ม
เป็นกลิ่นส้มนะฮะ อีกอันนึงผมว่าน่าจะ กลิ่นเลมอนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมเองต่างเองงงเองไง คือลิปมันก็ใช้ดีนะฮะถ้าหน้าหนาวเวลาไปซื้อลิปก็จะขึ้นราคาฮะ เพราะว่า คนต้องการซื้อลิปไงฮะหน้าหนาวบาทก็จะแตกกันนะฮะ อ๋อกินอันเดียวกันครับสีส้มนะฮะใช้ดีครับใช้ดี ลิปส้มแท่งละ1 บาทครับผม รอส่งไม่นานนะครับผม โอเค
ร้านอะไรอ่ะ
ลิปส้มนี้จาก ร้านอ้าว <laughs> มีอันนึงครับ ร้านลิปส้ม อ๋อจากเมืองจีนเลยครับเนี่ย จากชางไห่ นะฮะจากเมืองจีนครับของจากเมืองจีนบาทหนึ่งรอไม่นานครับอาทิตย์เดียวถึงเลย นะรอไม่นานลิปใช้ดีครับ สั่งได้3แท่งเลยนะฮะดู
แท่งละเท่าไหร่
3แท่ง3แท่งแท่งก็1 บาท3แท่งก็3 บาทครับส่งฟรีครับ ต่อไปเลยครับ ผมขออนุญาตแกะซองก่อนนะเดี๋ยวกล่องค่อยว่ากันครับอันนี้ผมแกะไปใช้แล้วผืนหนึ่งใช้ดีครับผมใช้แล้วเป็นผ้าเช็ดรถ สีฟ้า ผมก็เพิ่งเคยเจอมีสีเขียวสีม่วงสีฟ้าโอ้โหมีทุกสีสีเหลือง สีเหลืองอะปกติเจอแต่สีเหลืองนี่สีฟ้าใช้ดีพอกันครับบอกตรงใช้ดีมากร้าน ออลี่พาร์ทนะครับโอ้ใช้ดีออลี่พาร์ท ใช้ดีมากอันนี้ห่อสามเหลี่ยมเลยผมว่าผมเดาเล่นไม้แขวนเสื้อแหงม มันชอบเขาจะห่อพอดีตัวของไงฮะก็เลยแบบ มาเป็นแบบนี้ฮะ ขออนุญาตฉีกเลยนะฮะอ้าวเฮ้ยฉีกยังไม่เจอไม้แขวนเสื้อเลยครับ <laughs> ฉีกไปเจอซองอีกทีนึง เป็นไม้แขวนเสื้อแบบเป็นพลาสติกนะฮะไม้แขวนเสื้อพลาสติกปกติผมจะชอบสั่งเป็นเหล็กนะสงสัยงวดนี้มันเหล็กคงจะหมดมั้งผมสั่งไม่ทันนี่ฮะสีแดงอันละ1 บาทครับ ไม้แขวนเสื้อแต่ว่าผมบอกตรงมันก็แอบอ่อนนิดหน่อยแต่ถ้าแขวนเสื้อไม่เปียกน้ำ แขวนได้ครับ แขวนดีเลยแขวนดีเลยมีตัว เข้าลงเข้าล็อกเรียบร้อยมีอะไรเขาเรียกตรงนี้เขาเรียกหูอะไรนะ แต่ว่าใช้ประโยชน์ได้ครับหูเนี่ยใส่เสื้อแขวนสายเดี่ยวป่ะไว้แขวนใส่ตรงไฟเดี่ยวได้นะอย่างนี้ฮะใส่เสื้อกล้ามได้นะเข้าล็อกเนี่ยฮะ ครับผมนี่ครับบาทเดียว3ชิ้นครับ สีสดมากครับสีสดสีแดงสีแดงสดเงาเงาหน่อยนะฮะนะครับ ต่อไปครับเพื่อเป็นการเสียเวลา พลาสติกก็อ่อนไม่มากครับอยู่กลางๆแต่ก็ใช้ได้ครับ แขวนได้แน่นอน ชิ้นต่อไปครับ อ๋อนี่ครับถุงเท้า คนโตไม่ใช่ถุงเท้าเด็กนะนี่ถุงเท้าคู่ใหญ่ เป็นถุงเท้าผู้ใหญ่นะฮะไม่ใช่ถุงเท้าเด็กเพราะปกติจะสั่งกับถุงเท้าเด็กมา งวดนี้สั่งถุงเท้าตัวเองบ้าง <laughs> 2 คู่บาทเดียวครับ หนาครับเป็นถุงเท้าที่หนาไอ้หนูจับที่หนาไหม
ต้องให้เครดิตร้านมั่งนะ
หนาฮะถุงเท้าหนามากร้านนี้เขาชื่อ PN RK P and CK Shop นะฮะ ครับผมมาจาก ทางวรจักรนะฮะ ร้านแถวอยู่ว่าแถววรจักรนะฮะร้านเยอะ ผมสังเกตดูส่วนใหญ่ก็จะมาจากแถบวรจักร หรือไม่ก็เสือป่าแต่เยอะนะฮะของ เพราะว่ามันอาจจะได้ในราคาถูกเอ้า เจอฝาแฝดกันแล้วครับ ไอชาร์จ ริวมีแล้วครับอนุประกอบกล่องแต่ชาร์จริวมีอย่าลืมฮะมี สองแบบให้เลือกมีทั้ง Type C และ Type A แค่บาทเดียวกดโค้ดส่งฟรีด้วยครับได้บาทเดียวแน่นอน <laughs> ดูชิ้นต่อไปเลยครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเราประกอบกล่องให้นะฮะ อะไรวะตังเองงงเลย อันนี้จากร้าน อะไรเฮอร์แมนนะฮะจาก เฉินจิ้งนะฮะ ผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมจากประเทศจีนฮะรอไม่นานครับผมมองตรงรอไม่นาน
ที่ห้อยแมสของเด็ก
อ๋อ ที่ห้อยแมสครับจะมีรูปตุ๊กตาตรง
ที่
ปลายสายนี่นะตรงเขาเรียกผมก็ใช้งานไม่เป็นเนี่ยอ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้ครับ ไงนะอย่างนี้ปะเนี่ย
อืม
ตัวล็อกนะตัวล็อกเอาทีอัน นี่ฮะ นี่ฮะอย่างนี้ ห้อยสายใช้ได้นะเนี่ยอันนี้เอาไว้คล้องแมสนะฮะ มีตัวอย่างมีแมสเราไหมไม่
เอารูปการ์ตูนออกมาหน่อยสิ
มีแมส นี่ฮะอะไรนะ
เอารูปการ์ตูนออกมาโชว์หน่อย
นี่ฮะเป็นรูปไอศครีมนะฮะ นี่ นี่ฮะ นี่แมสนะฮะ ขออนุญาตนี่อันนี้แมสของร้านพี่ถ่านของร้านถ่านนะฮะที่ซื้อถ่านแล้วแถมแมสให้โอ้โหต้องขอบคุณร้านถ่านมากเลยนะฮะวันนี้ได้เอาแมส มาใช้งานนะ โอเคนี่ฮะ นี่นะฮะแมส ผมไม่เอานี่คือแมสนะฮะอย่าให้ทีมงานใส่ให้ มาดูของชิ้นต่อไปเลยครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ <laughs> ชิ้นต่อไปคืออะไรนะแต่ว่าสายห้อยแมสอ่ะมันแอบจะบางๆหน่อยนะก็คือไม่ได้ เป็นสายที่
เหมาะสำหรับเด็กเล็ก
หนามากอาจจะขาดง่ายแต่ว่าถ้าเด็กเล็กก็ใช้งานได้แน่นอนครับผม นะฮะ แมสเสร็จแล้วนะครับนี่ฮะ นี่ด้านบนนะครับก็คล้องคอก่อนนะฮะ
ห้อย
พอคล้องคอเสร็จปุ๊บก็เอาสายสวมปุ๊บ เนี่ยคล้องปุ๊บโอ้นี่ครับเนี่ยครับ แล้วเราก็สายอยู่ข้างหลังนี่ครับ แล้วเราก็ปรับสายครับเอาลูกกลิ้งนะฮะลูกตุ๊กตาจะปรับสายเข้ากับคอครับแล้วก็ล็อกคออยู่ เวลาเราสมมติว่าเราถอดปุ๊บ มันก็จะไม่หล่นนะฮะอยู่ที่คอเราเนี่ยฮะ เป็นอย่างนี้เลยฮะ <laughs> ใช้งานดีครับถ้าเด็กใช้งานได้ฮะแต่อย่ารุนแรงมันสายอาจจะขาดได้ครับ ครับผมมาดูชิ้นต่อไปเลยครับหนู อย่าให้เป็นลาก มาดูชิ้นต่อไปครับ โอ้นี่ครับเหมาะกับเด็กโดยแท้ครับ ปากกาชุดปากกาดินสอ
ดินสอ
ชุดดินสอครับมียางลบบรรทัดป่ะ
กบเหลาดินสอ
มีกบมียางลบมีไม้บรรทัดดินสออีก2แท่ง
ไม้บรรทัด
ดีงามครับบาทเดียวได้เป็นชุดนี้เลย ปกติสั่งแค่ดินสอวันนี้ได้เป็นชุดครับโอ้โหดีงามมากเด็กชอบไงไม่แง่ครับ มีกบให้ด้วย ดีจัดประดัดบอกเชียวโอ้เสียดายชื่อร้านมองไม่เห็นนะมันลบหมดแล้วหนูดูดิ
อืม
ชื่อร้านเสียดายนะมองไม่เห็นนี่ก็อีกอันหนึ่งชื่อร้านไปหมดแล้ว ต้องขอโทษด้วยนะฮะพอดีมันอาจจะโดนฝนก็จะเกิดจากการขนส่งนะฮะ ถึงผมนี่ก็ดีแล้วครับ <laughs> มา นี่แต่นี่ครับของชาร์จนะฮะใส่ชาร์จ อ๋อ อันนี้คือ กระเป๋านะฮะอาจจะไม่แบรนด์เนมนะฮะแต่ว่า ใช้ได้ครับมันออกหนาเลยทีเดียวเดี๋ยวผมแกะให้ดูเนาะว่าเป็นไง ผมเคยใช้ไปแล้วนะฮะ เก็บใส่ซองเดิมผมเคยใช้แล้วรอบหนึ่งก็ใช้ดีนะฮะใส่โทรศัพท์ได้จริงนะฮะเนี่ย
นี่
สะพายได้นะฮะ นี่ฮะมันจะมีตะขอเป็นตัวอย่างนี้ แกะมานะฮะ แล้วเราก็ไงหนู หนูมาใส่ให้หน่อยดิ หนู มาเนี่ยฮะเดี๋ยวให้ทีมงานทำให้ครับแป๊บนึงครับสักครู่นะครับ ยังไงนะ
ค่ะ
สักครู่นะครับผม
เออนั่นแหละ
สักครู่นะครับพอดีผมเองผมก็ไม่ได้ใช้กระเป๋านานผมก็ ค่อนข้างลืมนะฮะ นี่ฮะ
เอออย่างเงี้ยเท่ๆจับตัวภาษาอังกฤษจับตัวภาษาอังกฤษไอ้นี่หน่อยอืม
โอ้โหเท่ฮะเข้ากับสีเสื้อแท้
หัวทิ่มด้วยสบายหัว
นี่ฮะ สปอร์ตนะฮะ
เปลี่ยนข้าง เปลี่ยนหัวไหล่เออ โอเค เออนั่นแหละ
ดีงามประหลัดบอกเลยครับผมกระเป๋าอาจจะสายอาจจะบางๆหน่อยนะฮะ ใส่หนักไม่ได้นะใส่หนักสายขาดนะฮะ
โทรศัพท์เครื่องนึงเสร็จกระเป๋าตังค์
เนี่ย แนะนำให้ใส่เป๋าตังกับโทรศัพท์พอครับ เนื้อผ้าก็
พัดลม
บางๆเป็นผ้าร่มยูนิเทนแบบบางๆไม่ได้แบบ หนามากสกรีนคำว่าสปอร์ตอยู่ข้างอยู่ชื่อง่ายนะฮะ สปอร์ตแบบสปอร์ตกระจายสปอร์ตเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยฮะ ครับผม แจ๋วแจ๋วครับแจ๋วแจ๋วจริงๆอ่ะมีทั้งหมดหลายสีแต่ว่าเขาคะลายให้คะสีให้นะฮะเดี๋ยวลองไปด้วยเรื่อยๆฮะอาจจะมีสีอื่นโผล่ขึ้นมาฮะ ผมแกะให้ดูก่อนแค่นี้ฮะ ตัดยัง มาดูชิ้นต่อไปครับผม ชิ้นต่อไป อ๋อ เป็นผ้าเช็ดรถ เอ้ย ข้างในครับผ้าเช็ดรถ โอ้ย ไปไงฮะ เกงในชายนะ กลิ่นใหม่ออกเลยทีเดียวเชียวนะ เปรี้ยวๆนิดหนึ่งนะเนี่ยไม่รู้โดนใส่อะไร <laughs> ล้อเล่นนะ นี่ฮะ เป็นผ้ายืดนะฮะ ผมสั่งไซส์ L มา แต่ตัวเองเนี่ย น่าจะเลื่อน L ไปแล้ว <laughs> งวดที่แล้วก็สั่งมาใหญ่เกินนะใส่ไม่ได้ ผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าผมใส่ไซส์อะไรเหมือนกันนะ อย่างนี้เลยนะ แต่ผมน่าจะใส่ได้อยู่ มันยืดได้ เป็นสีอะไรนะอย่างนี้เขาสีอะไร สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะ 2 ตัว ตัว1 บาท เนื้อผ้าดีครับ ใส่สบาย ครับผม วันนี้ก็ จบแล้วนะครับ สำหรับ ของรีวิวของ 1 บาทใน Shopee นะครับผม ช่วงวันที่ 11 เดือน 11 แล้วมาพบกันใหม่ครับผมใน EP หน้า EP ที่ 2 ครับ ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ unbox ของ 1 บาทจาก Shopee ให้ดูในคราวต่อๆไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ